ฮัลโหล มีจุดตรวจอีกแล้ว
อยู่ตรงข้ามกับวัดชัยมงคล
ที่ว่าการอำเภอกำมะลา
หน้าที่ว่าการอำเภอกมลาไสยนะครับ จุดตรวจอีกแล้ววันนี้มีป้ายบ่เนาะถ้าเห็นป้ายอยู่บ่ได้นี่แหม เฮ็ดถือบ่เนาะ หยุด ตรวจกวดขันวินัยจราจรและป้องกันอาชญากรรมพนาวาป้ายเพิ่นเด้อ แต่ป้ายชื่อผู้ควบคุมยังไม่เห็นนะ มีเปล่าไม่รู้ เอาให้เพิ่นไปก่อนให้เพิ่นไปก่อน ไปให้ไปแล้วเนี่ยเอา อ๋อ มีป้ายผู้ควบคุมอยู่ มีป้ายผู้ควบคุม เท่าอีกวันนี้เอาไปเรียกไป เดี๋ยว ไป จอดเลย
นี่แหละมันตรวจจะข้าวตรวจใบขับขี่แน่นอนเด้อ
มีเหตุอย่างเนาะครับ
เป็นยังก็ได้ตรวจไหม
เป็นไงคือได้ตรวจใบขับขี่
ก็ตรวจอยู่ ขับรถต้องมีใบขับขี่
แม่นครับ
ครับตามพรบ
มีสาเหตุหยังจังตรวจ
บ่มีสาเหตุหยังคือตรวจความ
บ่มีสาเหตุหยัง
อยากตรวจซื่อๆนี่บ่
เรียบร้อย
เอาคุย
ตรวจขันวินัยจราจร
อ๋ออยากตรวจซื่อๆ
ไม่มีสาเหตุอะไรเอาแต่ตรวจซื่อๆว่าสั้นว่า
บัตรประชาชนบ่เอา
สภ.กมลาไสยครับ
นี่
เดี๋ยวเรามาดูผู้ควบคุมกันหน่อยนะว่าผู้ควบคุมเป็นใครวันนี้
เจ้าไป
นะครับเด้อ
ออกไปแล้วถ่ายแล้วก็มาเลย
ร้อยตำรวจเอกธวัชดอนกสินนะครับ แล้วก็พลตำรวจตรี ศิรสันนะฮะ เป็นผู้บังคับการนะมีพร้อมเบอร์โทรนะครับ อ่ะ ไอ้ถามเนี่ยกล้องวงจรปิดอยู่ไส กล้อง CCTV ไหม มีบ่กล้องบ่มีบ่
มี
อยู่ไสกล้อง
นี่
นี่เนี่ยอ๋อหน้าด้านอ๋อ
เอาไทย
นี่ครับก็มีการเปรียบเทียบปรับกันตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ นะ
ได้อะไรครับก็ยังเข้ากับใต้ไว้กัน
สภ. กมลาไสยวันที่2
แต่ เอารถเรียบร้อยไหมรถ
ผู้กองธวัฒน์อยู่ไหม ผู้กองธวัฒน์อยู่ไหมถามก่อน
ไม่ ดูถ่าย
ผมถามว่าผู้กองธวัฒน์อยู่ไหม
อยู่ที่
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่แหละดูผมดูใบรถหน่อยใบรถหน่อยใบเซลแหนบ
มี
ขอดูบัตรไปขี่บัตรประชาชนด้วยครับ
เอาทีละอย่างเอาทีละอย่าง
เอาก็เอานี่ดีกว่าครับพี่เอากล้อง
เอาทีละอย่าง
body camera มาถ่ายผมดีกว่าอันนี้มันส่วนตัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เข้าใจไหมแล้วก็เอาหน้ากากลงด้วยเวลาคุยกับประชาชนน่ะ
กล้องตัวนี้ครับผมใช้กล้องที่หมวกครับผม
เอาหน้ากากลงหน่อยคุยกับประชาชนเอาหน้ากากลงหน่อย
กัน
เอาไป
ไม่มี ปัญหา
เอาทีละอย่างเอาทีละอย่าง
เอาหน้ากากลงนะ เห็นอยากเห็นหน้าเห็นตานะซื้อว่าหยังเจ้าน่ะซื้อว่าหยัง
ผมของบัตรประชาชนครับไปขี่นะครับ
มีเหตุอะไรอ่ะมีเหตุอะไรอ่ะ
เอาไม่มีอะไรผมก็ต้องขอพวกคุณมาไลฟ์สดต้องถามก่อน
ผมไม่ทำอะไรให้คุณนะผมมาดูบัตรประชาชนผมอ่ะ
ไม่เอา มันก็สามารถตรวจได้หมดละครับผม
สามารถตรวจถือว่า
เอาอย่างนี้คุณจะตรวจผมใช่ไหม
เขา
ผมตรวจรถผมต้องดูใบขับขี่แล้วก็บัตรประชาชนด้วยครับ
แล้วมันมาถามอะไรผมล่ะทั้งนั้นอ่ะ
เอาผมก็
ผมไม่ได้เป็นคนขับนี่
รถคุณใช่ไหมครับ
นี่
ผมไม่ได้เป็นคนขับมาถามอะไรผมล่ะ
ผมก็ถามว่าคุณมาไลฟ์สดเนี่ยผมก็ต้อง
โอ้โหอีหยังบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง
ถ้าเกิดมีอะไรมันก็มี
โอ้ย
จับกล้อง
ถามถึงคนนะเว้ย
มั่ว
มาถามอย่างหอย
ทั่วไปทั่วเนาะเจ้าชื่อหยังเจ้า
ผมมีหยังครับผม
เปิดหน้ากากโลกนะเจ้าเปิดหน้ากากโลกนะ
ผมยังครับผมยังผม
เจ้า
ผมมีอย่างไหน
ผู้เจ้าไทยผมก็ต้องไทยขึ้น
พี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
คุณถ่ายผมก็ต้องถ่ายคืนธรรมดา
ตามประมวลจริยธรรมและจรรยาบรรณผมถามชื่อคุณแล้วคุณชื่ออะไรครับ
โอ้โห
เพราะว่า
ชื่ออะไร
แสดงตัวตนหน่อยครับ
ชื่ออะไร
เป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
ไปเลย
ถ้าไม่จริง
ตามประมวลจริยธรรมและจรรยาบรรณเอาลงหน่อยดิ
ดาวหนึ่ง
เอาหน้ากากลงหน่อย
นั่นบ่
นะ
โอ้ยยันสิโพดหลาย
คือว่าการ
เอ้ย
หมวก
เอาหน้ากากลงแดงหวย
โอเค
เอาแว่นตาออกหน่อย เอาแว่นตาลงแดงหวย
ที่เป็น
ได้ยินบ่ล่ะ
ใจเย็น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 น้องใจเย็น ไอ้มา
กันได้ตำรวจได้เรา
คือสิเก่งแท้
ถามใบขับขี่เราบ่ได้
ว่าไปยังไปยังไปยัง
หวย
ขับรถ
กินข้าวกินน้ำไปมาแต่ใส่เลยนี่
ไม่เขาไม่รู้
บ่รู้ก็ถามสิมาถามเอาใบขับขี่หยัง
มา กินน้ำกินน้ำไป ใจเย็นใจเย็น
บอกลูกน้องเจ้าเนี่ย
ใจเย็น
อบรมให้เนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
อบรมให้หน่อย
ใจเย็นใจเย็นโอเคโอเค
เจ้าอบรม
อบรมให้แน่เดี๋ยวนี้เลย
จังดีใจเย็น
เอาพ่อปิดกล่องก่อนปิดกล่องก่อนเย็นเย็นว่ามียังดอกไป
บอกเอาหน้ากากลงเนี่ยอยากเห็นหน้าไหม
เอา
เอาใจเย็นใจเย็นเอาปิดกล่องก่อนปิดกล่องก่อนปิด
กล้าลงบ่
โอเคโอเค
กล่องก่อน
กล้าลงบ่หน้ากากอ่ะ
มา กินน้ำกินน้ำก่อนมา
โอเค
พ่อน้องพ่อ
เว้ยคือสิเก่งแท้เว้ย
โอเคแล้วโอเคแล้ว
เว้ย
กินน้ำก่อนเฮ้ยมากันมาใส่เลย
นั่งก่อน
ก็ถามกันได้ไหมล่ะเนาะ
โอเคเอาที่เรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานเป็นหยังคือบ่ผมมากินน้ำ
เอากล้องลงได้แล้วพี่
หยังเจ้าเป็นหยัง
มันยังกันคือกันล่ะคือเขา
เอ้ย
สีเบิ้งทั้งสอง
กล้อง body camera ก็ไม่ติดนะครับนี่ฮะ
ผมใช้กล้องหมวกครับ
อ๋อใส่กล้องหมวกนะโอเค
ยัง
นั่นแล้ว
นะครับ
คือต่างฝ่าย
นั่นแล้ว
เอากินน้ำกินน้ำเอากินน้ำกินน้ำก่อนเย็นเย็นน้องใจเย็น
ต่างตรวจสอบกัน ต่างฝ่ายต่างตรวจสอบกันว่าเป็นหยัง
เอ้ย
ยังให้เดียวกันดอกเขา
ดีแล้ว
ไป ยังดอก
ไป
ว่านี่เจ้าคือบ่อั่นบอกกับผมจังซี่นะ
เอ้ยก็สิเว้าอยู่เราเจ้ายุคไหนผมว่าแต่เจ้ายังมากก็สิเว้าอยู่
ว่านะ เจ้าเยี่ยมใจข่อยข่อยก็อันตรายแล้ว
ไปเยี่ยม อยู่เออน้องกินน้ำอยู่เนาะ
นะครับทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับมาต่อครับทีนี้เรา เดี๋ยวให้ทางคนขับขี่เขาเป็นคนคุยแล้วกันเพราะว่าผมเป็นคนนั่งผมไม่ได้เป็นคนขับนะฮะ ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับด่านนี้นะเขาเรียกคนนู้นนะฮะเขาเรียกคนขับนะครับ ผมจะนั่งรองเนี้ยแหละ นะฮะ นะหมวกคนนี้นะ นี่ฮะ
ไอ้นี่นะเป็นหัวหน้าด้านมามีหยังก็เว้ากันตัวมา
ขอมาถามดีๆกันว่าโอ้ย
ใจเย็นน้องใจเย็นให้บ้านเดียวกันเดียวจะไปนั่นกักไรสวย
ผม จะ
เออไป
ก็แล้วได้ล่ะแล้วมันบ่ ก็บ่มีหยังดอกข่อยก็สิกลับเมื่อบ้านนั่นล่ะข่อยก็ นะฮะ วันนี้แก้ไขดีครับมีเบอร์ผู้การนะเขียนเบอร์ผู้การแล้ว นะอันนี้ก็เป็นผู้กองทวัฒน์นะคนที่เราเจอเมื่อวานนี้แหละนะครับคนที่เราเจอเมื่อวานนี้แหละนะฮะ ที่เขาก็โอเคครับเขาคอยมาควบคุมให้นะฮะว่าไม่ให้มีเกิดเหตุอะไรที่มันรุนแรงนะครับต้องชื่นชมนะฮะเพราะว่ามันมีนายหนึ่งอ่ะเนี่ยนายคนนี้เนี่ยหมวก
ยังบอกว่า
วันนี้
60เนี่ย
ผมนี่ทุกคน
นะ
คืออะไร
มารู้สึกจะเก่งกันจะเหลือเกินนะรู้สึกจะเก่งกับประชาชนเหลือเกินนะ
ผู้คุม
คือผมเป็นคนนั่งมาด้วยผมไม่ได้กีมีส่วนเกี่ยวข้อง
ท่านต้องให้ความกระจ่างท่านต้องควบคุมในพื้นที่ด่าน
นะครับ จะมาดูบัตรประชาชนอะไรผมล่ะมีเหตุอะไรล่ะใช่ไหม
เคลียร์ที่หลังเมื่อประชาชนสงสัยหรือมีการถ่ายภาพถ่ายคลิปเพิ่นก็ออกมาที่ครับนี่อยากเห็นเพิ่นออกมาที่เขาวัด
ลักษณะด่านก็เหมือนเมื่อวานครับเหมือนเมื่อวานแต่วันนี้แก้ไขแล้วนะฮะมีเบอร์โทรศัพท์ผู้การแล้วนะครับ วันนี้แก้ไขแล้วแล้วพี่ธวัฒน์เองก็เอาชื่อของเขามาเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ พี่ธวัฒน์นะฮะ ก็โอเคถูกต้องนะครับผม
นี่นะ โอเคนะ
กล้อง CCTV ก็อยู่ตรงด้านหน้านะครับ
นี่ถ้าน้องเห็นบ่ล่ะ นี่อันนึงอ่ะ น้ำที่เขาให้มาเนี่ยน้ำใจครับ
นะครับ นี่ฮะลักษณะด่านเมื่อวานก็ตั้งวันนี้ก็ตั้งนะ2 วันเลยนะซ้อนเลยนะไม่รู้ว่าแผนเขาให้ตั้ง2 วันแบบนี้เลยหรือเปล่าไอเราไม่รู้นะมันเป็นเรื่องภายในเขา แต่เราก็ได้แค่สงสัยนะแต่ผมไม่ถามหรอกเพราะว่าผมขี้เกียจถามนะฮะ นี่ฮะ2 วันซ้อนเลยติดติดกันเลยนะนี่ครับลักษณะการเข้าด่านก็อยู่ประมาณนี้ครับ นะฮะ นะฮะนี่ด่านครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็ใครเห็นว่าคลิปผมที่ผมมาสอบถามในวันนี้ มี อะไรอ่ะ มีประโยชน์ก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์กันได้นะครับผมนะโอเคก็ขอบคุณมากๆนะครับผมเองก็ ไม่มีอะไรครับผมวันนี้ผมไม่มีอะไรผมเองจะกลับบ้านนะฮะเมื่อคืนก็พักอยู่ที่นี่แหละเมื่อคืนผมก็หาเปิดโรงแรมอยู่ที่นี่นั่นแหละนะตอนนี้กำลังจะกลับบ้านนะครับพอเอิญกลับมาก็เจอพี่เขาเหมือนเดิมนะพี่ธวัฒน์คนเมื่อวานนี้นะฮะ คนเมื่อวานนี้แหละนะครับ นะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับสวัสดีทุกคนนะครับ
พี่น้องของตำรวจทั้งนั้นครับตำรวจกับพี่น้องทั้งนั้นครับ
นะครับ
คนเด่น
ผมก็เป็นประชาชนผมด้วยแหละฮะก็โอเคครับทำตามกฎทุกอย่างครับมีฮะมีครบครับผมนี่ฮะผมมีครบรถผมมีครบนะฮะ ผมมากับกรุงศักดิ์พันหมื่นนะฮะ ทุกอย่างถูกต้องนะครับ โอเคนะครับผมขอยุติไลฟ์เพียงเท่านี้แล้วกันประมาณนี้เอาพอหอมปากหอมคอนะเอาพอหอมปากหอมคอเอาแค่นี้พอนะครับสวัสดีครับทุกคนขอบคุณนะครับ